คำทำนายดวงชะตาวันที่ 30 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวสำหรับผู้เกิดกลางวัน และมีพระราหูเป็นอิทธิพลหลักสำหรับผู้เกิดกลางคืน วันนี้เป็นวันที่ทักษะการสื่อสาร และความสามารถในการปรับตัวของท่าน จะถูกทดสอบอย่างเข้มข้น ดาวพุธคือดาวแห่งการเจรจา สติปัญญา และไหวพริบ ในขณะที่ดาวอังคาร เจ้าเรือนของวันนี้ คือดาวแห่งการกระทำที่รวดเร็วและตรงไปตรงมา การผสมผสานของพลังงานสองดวงนี้ อาจทำให้คำพูดของท่านมีความเฉียบคมและทรงพลังเป็นพิเศษ แต่ก็เสี่ยงที่จะสร้างความขัดแย้งได้ง่าย หากไม่ระมัดระวัง สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน อิทธิพลของพระราหูจะยิ่งเสริมความทะเยอทะยาน และความต้องการความสำเร็จให้รุนแรงขึ้นไปอีก เมื่อเจอกับพลังของดาวอังคาร อาจทำให้ท่านกล้าได้กล้าเสีย และพร้อมที่จะเสี่ยงเพื่อเป้าหมายของตนเอง วันนี้จึงเป็นโอกาสดีที่จะใช้สติปัญญาและวาทศิลป์ในการนำเสนอความคิด แต่ต้องทำด้วยความนุ่มนวลและคำนึงถึงจิตใจของผู้อื่นเสมอ โดยมีพลังของวันพระเป็นเครื่องเตือนใจให้ยึดมั่นในความถูกต้องและสุจริต การงาน ทักษะการสื่อสารของท่านจะเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในวันนี้ หากท่านสามารถใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ มีเหตุผลและโน้มน้าวใจได้อย่างนุ่มนวล ท่านจะสามารถผลักดันโครงการต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การเจรจาต่อรอง การนำเสนอผลงาน หรือการประสานงานกับฝ่ายต่างๆ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง อย่างไรก็ตาม หากท่านปล่อยให้พลังของดาวอังคารเข้าครอบงำ คำพูดของท่านอาจกลายเป็นอาวุธที่ทิ่มแทงผู้อื่นทำให้เกิดความขัดแย้งและศัตรูในที่ทำงานได้โดยไม่จำเป็น ควรระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆเป็นพิเศษ ควรอ่านรายละเอียดให้รอบคอบก่อนลงนาม สำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืน ความคิดที่เฉียบแหลมและมองการไกลของท่านจะโดดเด่น แต่ต้องระวังอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือทางลัดที่ไม่โปร่งใส เพราะอาจถูกจับผิดและกลายเป็นปัญหาใหญ่โตตามมาได้ การทำงานเป็นทีมและให้เกียรติความคิดเห็นของผู้อื่น จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่า การเงิน วันนี้เป็นวันที่ท่านอาจได้รับข่าวดีทางการเงิน จากการเจรจาหรือการติดต่อสื่อสาร เช่น การทวงหนี้สำเร็จ การได้รับอนุมัติสินเชื่อ หรือการปิดการขายที่สำคัญได้ อย่างไรก็ตาม ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียเงินไปกับการใช้จ่ายตามอารมณ์ชั่ววูบ หรือการลงทุนที่ขาดการไตร่ตรอง พลังของดาวอังคารอาจทำให้ท่านตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะเมื่อมีคนมานำเสนอผลประโยชน์ที่ดูดีเกินจริง ผู้ที่เกิดพุธกลางคืน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือธุรกิจสีเทา แม้จะดูเหมือนว่ามีโอกาสทำกำไรได้อย่างรวดเร็วก็ตาม แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะสูญเสียทั้งหมดได้เช่นกัน การยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต และทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมา คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดในวันนี้ การวางแผนการเงินอย่างมีระบบ และทำตามแผนอย่างมีวินัย จะช่วยให้ท่านผ่านพ้นวันนี้ไปได้อย่างปลอดภัย ความรัก สำหรับคนโสด ท่านจะมีเสน่ห์จากการพูดจาและความมีไหวพริบ สามารถสร้างความประทับใจให้กับคนที่ได้พบเจอได้อย่างง่ายดาย ท่านอาจได้พบคนใหม่ๆ ผ่านการทำงานหรือการเข้าสังคม แต่ขอให้ระวังคำพูดที่อาจดูเหมือนเป็นการให้ความหวังกับหลายคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งอาจสร้างปัญหาในอนาคตได้ สำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืน ท่านอาจดึงดูดคนที่ดูลึกลับน่าค้นหา แต่ก็ควรใช้เวลาในการตรวจสอบให้แน่ใจว่า เขาหรือเธอมีความจริงใจ และไม่มีพันธะอื่นซ่อนเร้นไว้ด้วย สำหรับคนมีคู่ การสื่อสารคือหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ในวันนี้ หากท่านและคนรัก สามารถเปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผล และแสดงความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ก็จะยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น แต่หากปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล การโต้เถียงด้วยคำพูดที่รุนแรง อาจทำร้ายจิตใจกัน และกลายเป็นแผลลึกที่ยากจะเยียวยา หลีกเลี่ยงการขุดคุยเรื่องเก่ามาพูด หรือการประชดประชันเหน็บแนม พลังของวันพระ เตือนใจให้เราใช้วจีสุจริต คือการพูดแต่สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อกัน การชวนกันไปทำบุญ หรือทำกิจกรรมที่สงบร่วมกัน จะช่วยลดความตึงเครียด และเสริมสร้างความเข้าใจอันดีได้ สุขภาพ สุขภาพของชาววันพุธในวันนี้มีความเชื่อมโยงกับระบบประสาท การหายใจและช่องปากเป็นพิเศษ ความเครียดจากการทำงานและการสื่อสาร อาจทำให้ท่านปวดศีรษะ นอนไม่หลับ หรือรู้สึกวิตกกังวลได้ง่าย ควรระวังอาการเจ็บคอ ร้อนใน หรือปัญหาเกี่ยวกับเหงือกและฟัน การพูดมากเกินไป หรือใช้เสียงดัง อาจทำให้เส้นเสียงอักเสบได้ การฝึกสมาธิหรือการทำโยคะที่เน้นการกำหนดลมหายใจ จะช่วยให้ระบบประสาทผ่อนคลายและทำงานได้ดีขึ้น การดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆ หรือชาสมุนไพร จะช่วยดูแลสุขภาพช่องคอได้ดี และควรหาเวลาพักจากการใช้ความคิดและคำพูดบ้าง เพื่อให้สมองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ต้องระวังมากที่สุดสำหรับชาววันพุธ คือการสื่อสารที่ผิดพลาด ท่านอาจมีความตั้งใจที่ดี แต่การเลือกใช้คำพูดที่ผิดจังหวะ หรือมีความรุนแรงเกินไป อาจทำให้ผู้รับสารตีความเจตนาของท่าน ผิดเพี้ยนไปโดยสิ้นเชิง จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่ควรจะเกิด นอกจากนี้ ความฉลาดและไหวพริบของท่าน หากใช้ในทางที่ผิด เช่นการพูดจาเอาตัวรอดโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาเปรียบผู้อื่น จะกลายเป็นหลุมพรางที่ย้อนกลับมาทำร้ายท่านเองในที่สุด โดยเฉพาะในวันพระที่ผลแห่งกรรมจะแสดงผลอย่างรวดเร็ว คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข กับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน คิดก่อนพูดเสมอ ก่อนจะพูดอะไรออกไปให้ถามตัวเอง3ข้อคือ สิ่งที่จะพูดเป็นความจริงหรือไม่ เป็นประโยชน์หรือไม่ และจำเป็นต้องพูดในตอนนี้หรือไม่ หลักการนี้จะช่วยกรองคำพูดของท่านให้สร้างสรรค์มากขึ้น ใช้การเขียนช่วย หากต้องสื่อสารเรื่องที่ละเอียดอ่อน หรือมีความสำคัญ ให้ลองร่างประเด็นที่ต้องการจะพูดเป็นลายลักษณ์อักษรเสียก่อน การเขียนจะช่วยให้ท่านจัดลำดับความคิด และเลือกใช้คำได้รอบคอบมากขึ้น ด้านการเงิน ขอเวลาตัดสินใจ เมื่อมีคนมาชักชวนให้ลงทุน หรือเสนอขายสินค้า อย่าเพิ่งตอบตกลงหรือปฏิเสธในทันที แต่ให้กล่าวว่า ขอเวลาในการพิจารณาข้อมูลก่อน เพื่อให้ท่านมีเวลาในการตรวจสอบ และคิดไตร่ตรองโดยไม่ถูกกดดัน ตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน เช่น ออมเงินเพื่อ และนำภาพของเป้าหมายนั้นมาติดไว้ในที่ที่เห็นได้ง่าย จะช่วยเป็นเครื่องเตือนใจให้ท่านมีวินัยทางการเงิน และลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง ด้านความรัก เปลี่ยนการตำหนิเป็นการขอร้อง แทนที่จะพูดว่า คุณไม่เคยช่วยฉันเลย ลองเปลี่ยนเป็น ฉันจะรู้สึกดีใจมากถ้าคุณจะช่วยฉัน การสื่อสารเชิงบวกจะทำให้ผู้ฟังเปิดใจรับฟังและให้ความร่วมมือมากกว่า จัดเวลาคุณภาพสำหรับการพูดคุยกัน กำหนดช่วงเวลาในแต่ละวันที่ท่านและคนรักจะวางโทรศัพท์มือถือ และปิดทีวี เพื่อพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่พบเจอมาในวันนั้นโดยเฉพาะ การให้ความสนใจซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่ จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันได้อย่างยอดเยี่ยมเลย